สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ทั้งสามอย่างนั้นคงเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ววันนี้ครับเราอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านคลองคด ตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับปลูกลำไยพันธุ์อีดอ แล้วปรากฏว่าเจ้าของสวนนั้นนะครับได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์หนึ่งปีวันนี้เป็นวันเก็บผลผลิตเธอใช้มาตลอดระยะเวลา เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้มาเก็บและเป็นที่ต้องการของตลาดปลายทาง ผู้มาเก็บผู้มาคัดก็รู้สึกว่าสะดวกสบายในการคัดแยกเพราะว่าผลผลิตนั้นมีเบอร์ที่ตลาดต้องการเป็นอย่างสูงและปัญหาที่เธอเกิดขึ้นในสวนลำไยของเธอนั้นเธอแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับผู้ชำนาญการด้านการเกษตรและเจ้าของสวนทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกผู้ชำนาญการด้านการเกษตรมีชื่อมีเสียงซึ่งรู้จักกันดีทั่วประเทศว่า
ศักดิ์ณรงค์หัสคุณครับ
นี่อาจารย์ศักดิ์ณรงค์คือผู้ที่ไปบอกเล่าเก้าสิบนะครับให้กับทุกคนได้รับฟังว่าสามเกลอมีประโยชน์กับทุกสวนทุกการเกษตรของประเทศไทยและท่านหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มีชื่อเสียงว่าอะไรเจ้าของสวนแห่งนี้
พยอมปั้นทองค่ะ
พี่พยอมปั้นทอง
ค่ะ
พี่พยอมครับ สวนแห่งนี้ตามที่ท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์บอกก็คือว่าเราปลูกลำไย
ค่ะ
อายุลำไยเรากี่ปีครับเนี่ย
อายุลำไยก็มีสิบปียี่สิบปีค่ะ
สิบปียี่สิบปีสักกี่ต้นกันครับเนี่ย
ประมาณพันนะคะพันต้นค่ะ
หนึ่งพันต้น
ค่ะ
อายุเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอย่างลำไยสิบยี่สิบปีเนี่ยถือว่าเป็นลำไยสาวลำไยกลางคนหรือว่าลำไยแก่ครับ
สาวกับกลางนะคะอาจารย์
ใช่สาวกลาง
เป็นสาวกับกลางโอ้ก็ถือว่ายังอยู่อีกยา
ค่ะ
ครับ
วจะอยู่กับเราอีกยาวใช่ไหมครับอีกหลายปีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมมาถามตอนนั้นนิดนึงครับพี่พยอมครับ ตอนที่เจออาจารย์ศักดิ์ณรงค์นะ ลำไยของเรามันเป็นอย่างไรครับ
คือเขาเป็นเป็นใบแก้วอะค่ะ ค่ะ ต้นต้นโทรมค่ะ เหลืองหลังหลังจากเก็บผลผลิตแล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อาจารย์ผมขออนุญาตทราบเป็นวิทยาการหน่อยนะครับว่า
ครับ
ไอ้ใบแก้วมันคืออะไรครับ
คือ ลำไยเนี่ยใบแก้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราได้ทำการทำสารหรือราดสาร บ่อยๆเข้า รากเขาก็เสียเพราะรากเสียเขาก็ไม่ค่อยรัด มันก็จะรัดมาเป็นใบเล็กๆๆๆๆเหลืองๆนี่นะเขาเรียกใบแก้วครับ
อ๋อ
พอตอนนี้ในระยะนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้ลำไยเนี่ยเกิดโรค มีเรียกเขาเรียกว่าโรคไรกำมะหยี่จะเริ่มเข้า
อ๋อ
ใบแก้วเข้าสภาพถ้าไม่มีการดูแลไม่มีการฟื้นฟูเขาก็จะค่อยๆตายไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ อันนี้ก็หมายความว่าตอนนั้นมีวิกฤตอยู่ตรงที่ว่า ก่อนหน้านั้นมีลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นกับสวนของเรา
ค่ะ
มันมีจำนวนมากไหมครับในพันต้นเนี่ย
ก็ก็มีค่ะมีมีเป็นบางบางบางส่วนนะคะ
บางส่วน
ค่ะ
ก็ถือว่าแล้วช่วงนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจที่สุดเนี่ยเฉพาะเรื่องใบแก้ว
ค่ะ
การที่ ไอ้ใบมันเกิดอาการที่เป็นลากำมะหยี่ถูกไหมครับไอ้เพี้ยกำมะหยี่
ใช่ครับ ไรกำมะหยี่
ค่ะ
อะไรกำมะหยี่ฮะเป็นไรกำมะหยี่เนี่ยมันเกิดจาก
ครับ
ใบสวนของเราเนี่ยมันขาดสารอาหารหรืออย่างไรครับหรือการปฏิบัติต่อสวนเนี่ยด้วยวิธีการแบบไหนมันถึงเกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นครับ
ก็ก็คิดว่ามันมันขาดสารอาหารนะคะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็เราเราทำสารด้วยค่ะ
ทำสารด้วย
ที่คิดว่าค่ะ
อาจารย์ครับบอกวิธีการในการทำให้ลำไยมันเกิดอาการที่ว่า จะฟื้นฟูมันอย่างไรให้ผมทราบตรงนี้นะครับ
คือจริงๆแล้วลำไยเนี่ยเป็นเป็นพืชของธรรมชาติ
ครับ
แต่นี้เผอิญว่า มนุษย์เราเนี่ยมีความเก่ง
ครับ
ก็ใช้สารมาราดให้เขา ใช้โซเดียมบ้างโพแทสเซียมบ้าง
เพื่อให้ออกนอกฤดูนี่เหรอครับ
ใช่ให้ออกนอกฤดู
ครับ
เพื่อพอเสร็จแต่ละราดไปที่ดินเนี่ย รากเขาก็เกิดการแห้ง ไหม้แล้วก็รากก็ตายเป็นบางเป็นเป็นบางส่วนบางส่วนพอราดได้หลายปีรากก็จะตายมากขึ้นมากขึ้น
ก็สู่ต้นตาย
ใช่
ในที่สุด
ใช่
ก็หมายความว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ไม่คือคือได้คือได้ได้ลูกมา
ครับ
เราได้ลูกมาขายถ้าเราไม่ราดมันก็ไม่ออกครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้การที่ว่าเผอิญว่าผมเคยทำลำไย
ครับ
อยู่สิบสองปีเนาะ
ครับ
จนกระทั่งว่าผมมาใช้คู่หูเนี่ยแล้วก็เลยใช้คู่หูเนี่ยราดลงดิน นะคือการราดลงดินเนี่ย สองซอง สองขวดต่อน้ำหนึ่งพันลิตรเนี่ย ผมพ่นลงดินเอ๊ะ มันประสบผลสำเร็จมันทำให้ลำไยเนี่ยจากที่เป็นใบแก้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นไรกำมะหยี่เนี่ยมันค่อยๆหายไปและลำไยก็เริ่มรัดขึ้นมาดี นะ
อืม
ตรงนั้นผมก็เลยได้ความคิดตรงนั้นมาแล้วก็เจอเพื่อน
ครับ
ก็จะบอกเพื่อนว่าเราต้องแก้เราต้องช่วยรากสร้างรากให้เขาใหม่นะไม่งั้นไม่งั้นต้นเขาก็จะอยู่ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อ่าเขาก็จะค่อยโทรมค่อยๆหลอยตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ตามภาษาของคนที่ทำสวนลำไย
โอ้อันนี้ก็ถือว่า ไอ้ที่แรงงานที่เราทำมามันก็จะกลายเป็นศูนย์เปล่า
ใช่ครับ
การลงทุนไปก็ศูนย์เปล่า
ใช่ครับ
ตอนก่อนหน้าที่จะเจอคู่หูเนี่ยเราใช้พวกปุ๋ยเคมีพวกอะไรที่ในการดูแลรักษาโรคยังไงบ้างมากไหมครับ
ก็ใช้เยอะค่ะตามตามที่ร้านเขาบอกนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
พออาจารย์ศักดิ์ลงค์ท่านมาแนะนำเนี่ยเราใช้วิธีการอย่างไรในการจัดการสวนลำไยของเราในช่วงนั้นครับช่วงแรกเลย
ก็ก็ใช้คู่หูเนี่ยค่ะ
รู้จักมากี่นานแล้วยังครับ
ก็อาจารย์แนะนำมาก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มทำอะค่ะเริ่มทำต้น
ก็ประมาณต้นปีหกห้า
ปีปีครับ
ค่ะ
ต้นปีหกห้าใช่ไหมครับ
เป็นค่ะ
ครับ
นี่ก็ปีหนึ่งนะครับพอเราเริ่มทำครั้งแรกนั่นนะวิธีการทำแบบที่อาจารย์ว่าไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ราดลงดิน
ค่ะ
และที่ต้นเราทำอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีฉีดล้างล้างต้นด้วยค่ะ
ฉีดล้างต้นด้วย
ค่ะ
วิธีการนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราใช้อัตราส่วนยังไงครับในการฉีดลงดินล้างต้นเนี่ยครับ
ฉีดลงดินก็ใช้ใช้เพิ่มขึ้นมาค่ะ ใช้สองซองสองขวดต่อน้ำพันลิตรค่ะ
สองซองสองขวดน้ำพันลิตร
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ทำไม ถึงต้องใช้ ลักษณะสูตรแบบนี้ครับ
คือจริงๆการลงดินเนี่ยมันต้องใช้ในอัตราที่เข้มข้นเนาะ ถึงจะได้ผล
ครับ
ฉะนั้น ผมมาครั้งแรกเลย ในในในสวน
ครับ
ที่ไปเห็นครั้งแรกอ่ะ
ครับ
มันมีต้นที่จะตายจะอะไรหลายๆต้นก็เลยบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งโค่นเลยไอ้ที่โค่นโค่นไปแล้วเนาะที่ยังไม่โค่นอ่ะให้ทำแบบที่บอก
อืม
และปรากฏว่าทำแล้วเนี่ยมันฟื้นครับอาจารย์
อ๋อ
วันนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ไปเดินดูกันมาแล้ว
ครับ
มีต้นที่ฟื้นหลังจากที่มันจะตายจะอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มรัดขึ้นมาเริ่มฟื้นคิดว่าปีหน้า
ครับ
ก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้น
อื
นะแต่เราก็ต้องดูแลการการจัดการแบบนี้กับเขาอีกสักสองสามครั้งถึงเขาจะฟื้นครับ
ม อาจารย์ครับตอนนั้นเราใช้กี่วันครั้งครับในการที่
ตอนนั้นผมจะแนะนำเขาว่าให้พ่นลงดินเนี่ย ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยให้สักสองครั้ง
หนึ่งเดือนสองครั้งสิบห้าวันครั้งว่างั้นเถอะ
ค่าสิบห้าวันครั้งครั้งแรก
ครับ ครับ
นะฮะหลังจากมันฟื้นแล้วเราค่อยขยับมาเดือนละครั้งก็ได้
ครับ
อ่า
ในฐานะที่พี่พยอมเป็นผู้ดูแลเห็นความแตกต่างจากการครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามอย่างไรครับ
ก็แตกต่างค่ะเขาใบใบเขาเขาแตกยอดดีค่ะเขารัดยอดดีค่ะ
กี่วันเราถึงเห็นตรงนั้นครับ หลังจากพ่นไปสิบห้าวันครั้ง
ก็ เป็นเป็นเดือนนะคะต้องสองครั้งขึ้นไป
เดือนหนึ่ง สองครั้งขึ้นไป
ค่ะ
ก็เห็นก็เดือนหนึ่งก็คือ
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงแตกยอดดีนะครับ
ค่ะ
แล้วเออผมเดือนสามนิดนึงแล้วใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรช่วยไหมครับพี่พยอม
ยังยังไม่ได้ใช้ค่ะ
อ๋อหมายความว่าอาจารย์
ก็
มีแนวโน้มจะต้อง
ก็ก็แนะนำแล้วแต่แต่เผอิญว่าของเขาเนี่ย
แนะนำแล้วค่ะแต่ว่าค่ะ
มีกักตุนสินค้าไว้ค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องให้ใช้ของเก่าให้หมดก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ของ
เราก็คิดว่าปีปีนี้ปีข้างหน้านี้เขาคงจะนำหญิงเกษตรมาใช้ควบคู่ไปด้วยเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบรากให้ดีขึ้นครับ
อ๋อครับ
อ่า
ตอนนี้พอถึงตรงที่ว่าเรามาฟื้นฟูนั่นนะ ไปกี่เดือนครับมันถึงจะต้องเริ่มมีตาลแตกดอก ก่อยอดมา
คือจากที่ดูในปีนี้กับปีที่แล้วนี่ความแตกต่างกันมากอาจารย์
ครับ ครับ
ปีที่แล้วมานี่ลำไยเขาค่อนข้างใบเหลืองแต่มาปีปีนี้อาจารย์ดูครับลูกกระดก
อ่า
ใบดำคึบเลยฮะ
อ๋อ
ใบเขียวเข้ม
ครับ
หลังจากเก็บลูกไปแล้วแต่งกิ่งอันนี้จะฟื้นฟูไม่ช้าครับ
อ๋อ ครับ
เวลาไม่เกินสองอาทิตย์สองสัปดาห์ก็รัดแล้ว
อืม อ๋อ
ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีการจัดการใส่หญิงเกษตรแล้วก็ใช้คู่หู
ครับ ครับ
สองชุดต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับ
อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ได้
เรา ลำไยเนี่ยครับ มันจะไปออกผลผลิตประมาณเดือนไหนหลังจากทำสารแล้วเนี่ย
อ่าแล้วแต่เขาจะจัดการครับ
อ๋อแล้วแต่จัดการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อย่างอย่างอย่างช่วงนี้มันเป็นเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เหมาะแก่การที่จะต้องให้ลูกมาออกเวลานี้
อ่า
หรือยังไงครับ
คือภาษาลำไยเนาะ
ครับ
คนที่จะทำเก็บในปลายฤดูเนี่ย
ครับ
แสดงว่าที่แปลงนี้น้ำดี ภาษาคนจันทร์ก็เรียกว่าน้ำเยอะ
อ๋อ อืม
ถ้าน้ำไม่เยอะต้องเก็บประมาณกันยา ตุลาพฤศจิกา
อ๋อครับ
ธันวาช่วงโน้นคือน้ำไม่ค่อยมี
ครับ
พอน้ำไม่ค่อยมีเขาจำเป็นต้องทำให้เร็ว
อืม
เพื่อจะเก็บผลผลิตให้เร็วไม่มามาถึงช่วงนี้น้ำแห้งครับ
อ๋อ อ๋อครับที่นี่เผอิญเป็นแหล่งน้ำที่มี
ใช่
ก็เลยผลผลิตก็เลย
ใช่
สามารถทำมาได้เก็บในเดือนกุมภานี้ถูกไหมครับ
ใช่เขาสามารถที่จะ control ทำในเดือนไหนก็ได้
อ๋อ
ฉะนั้นลำไยจะไม่เหมือนพืชอย่างอื่นการราดสารลำไยเนี่ยสามารถบังคับ ให้ออกได้ในระยะ
ตามที่เราต้องการถูกไหมครับ
สามอาทิตย์ ตามที่เราต้องการโอเคนั่นแหละ
ครับ โอเคดังนั้นผมถามตรงนี้ต่อครับ พอพี่เนี่ยเริ่มบำรุงต้นดูแลต้นโทรมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพอมาถึงเวลาที่จะต้องบังคับให้เขาออกดอกเนี่ยถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
ต้องตอนทำให้เขาออกดอกนะครับเป็นเป็นเม็ดเป็นผลอะไรต่อไปเนี่ยเป็นลูกเป็นผลเนี่ยจนมาได้การส่งขายในในวันเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากไปถามตอนต้นสักนิดนึงตอนที่มันออกดอกนั้นเราใช้คู่หูอย่างไรครับที่ให้มันเขาออกดอกอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช้สิบห้าวันครั้งนะคะ
นะครับ
ก็ใช้ตามอัตราที่ที่ที่อยู่ข้างซองแล้วก็ข้างขวดนะคะ
หนึ่งขวด
หนึ่งขวดต่อพันลิตร
พันลิตรหนึ่งซองพันลิตร
หนึ่งซองต่อพันลิตรค่ะ
อ๋อน้ำพันลิตรอาจารย์ผมถามนี่ในทางในเชิงวิชาการนิดนึงครับ ลำไยเนี่ยเขามีอายุตั้งแต่ออกดอกจนมาถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันกี่วันกี่เดือนครับอาจารย์ครับ
ก็โดยโดยประมาณเนาะลำไยที่จะเก็บผลผลิตได้หลังจากออกดอกมาแล้วเนี่ย
ครับ
หกเดือนหกเดือนยี่สิบวันถึงเจ็ดเดือน
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นมาตรฐานเขาเลย
ค่ามาตรฐาน
ตั้งแต่วันออกดอกจนถึงเก็บผลผลิตถูกไหมครับ
ใช่ ก็อาจจะเกินไปก็เล็กน้อยแล้วก็ย่นระยะมาก็เล็กน้อยไม่มากนะ
ครับ นี่ก็เราก็กำหนดได้หมดเลยสิครับ
ใช่ครับ
ในการทำลำไย
สามารถที่จะทำนอกฤดูได้ตาม
ตามใจเราปรารถนาครับและตลาดต้องการพอดี
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
สามารถทำได้หมด
อ่า
โดยมีคู่หูเข้าไปเกี่ยวข้องถูกไหมครับ
ใช่
ตอนนี้อาจารย์ครับผมถามนิดนึง พอระหว่างที่อาจารย์เข้ามาดูแลเนี่ย บอกเขายังไงครับ เพื่อให้ได้วันนี้ผมไปเห็นแล้วผมก็ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่วันที่ ก่อนที่เขามีดอกมาจนถึงเนี่ยอาจารย์ได้บอกพี่พยอมในการบำรุงอย่างไรครับ
ก็ทีแรกเลยผมมาเห็นต้นเหลืองๆเนาะผมบอกให้ราดดินก่อนเลย
ครับ ครับ
พอราดดินเขาราดมาสมบูรณ์ในสมบูรณ์เนี่ยผมบอกว่าก่อนที่จะพ่นสาร
ครับ
ให้พ่นคู่หูเนี่ยสักสองครั้งหรือสามครั้งนะเป็นการเหมือนเป็นงานสะสม สะสมใบให้เขา
ครับ
แล้วเดี๋ยว ท่านจะกำหนดว่าจะพ่นสารเมื่อไหร่
ครับ
ก็ สามารถที่จะพ่นได้เลย นะ
อืม
ก็
สะสมอาหารก่อน
ใช่
แล้วค่อยทำสาร
ใช่
จากทำสารนั้นไปบำรุงดอกบำรุงผล
ใช่
นะครับต่อไปถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับ พอหลังจากที่เราทำมาอย่างเนี้ยเห็นว่าทุกอย่างก็คือสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้งมาโดยตลอดในการดูแลบำรุง ตอนนี้ผมจะพาดผ่านไปเลยนะครับว่าเพราะวันนี้เราไม่เห็นแล้ว ลำไยพี่พยอมครับ
ค่ะ
ปีเนี้ย นะครับ เพราะเราใช้มาเต็มปีเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
เต็มหลักสูตรเลย
ค่ะ
คือตั้งแต่บำรุงต้นโทรมถูกไหมครับทำต้นโทรมให้เป็นต้นดีนะครับบำรุงใบนะครับการที่มีการล้างต้นล้างรากอะไรต่างๆนี่นะฮะแล้วก็ทำการบำรุงมาเรื่อยๆเนี่ย กับปีที่ผ่านมาตอนที่เรายังไม่รู้จักคู่หูกันเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เจออาจารย์ศักดิ์รงค์เนี่ย
ค่ะ
เป็นอย่างไรครับความแตกต่าง
แตกแตกต่างค่ะคือคือเราไม่ได้ยุ่งยากในการใช้หลายตัวค่ะเราใช้แค่สองตัวเนี่ยค่ะ
ใช้สองตัวนี้
ค่ะ
ใช้ว่าคู่หูนี่พอนะฮะ
ค่ะ
ใช้สองอย่างนี้พอนะครับ
ค่ะ
ตอนก่อนหน้านั้นนะเราใช้อะไรบ้าง ใช้ยังไงหมายว่ามันผลิตภัณฑ์มันใช้ มันกี่ตัวกันกี่อย่างกันบ้างลองบอกผมคร่าวๆสิ
เพราะ หลายหลายตัวค่ะ ก็
เช่นเนี่ย
สามอย่างสี่อย่างขึ้นไปอะค่ะ
เพื่อทำอะไรครับหลายตัวนะ
ก็บำรุงต้นบำรุงใบค่ะ
ครับสี่ตัว
ค่ะ
เป็นอย่างสูงเลย
แล้วก็มีฆ่าแมลงแต่นี่ก็มีเหมือนกันฆ่าแมลงค่ะแต่
ข้ามมาเลย
อาจารย์ครับ
ครับ
การทำสวนเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันหมด หนึ่งก็จะใช้น้ำตาลทางด่วน ใช้แคลเซียมโบรอน
อืม ครับ
ใช้การในตัวลดหลุดร่วง อะไรต่ออะไรต่างๆสาหร่ายอะไรพวกนี้เข้ามาช่วย พวกกิฟบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เข้ามาช่วย มันก็จะหลายตัว นะมันก็จะใช้เหมือนกันหมดครับ
อืม
ทุกสวน
ครับตรงเนี้ย พี่พยอม เมื่อก่อนบอกใช้สี่สห้าตัว ผลผลิตของเราเนี่ยหมายถึงรูปทรง
ค่ะ
ขนาด
ค่ะ
น้ำหนักนะครับผิวพรรณต่างๆของลำไยเราเนี่ย มันแตกต่างกับเมื่อก่อนอย่างไรครับ
แตกต่างค่ะคือก่อนก่อนที่เราจะเก็บผลผลิตใช่ไหมคะ
ครับ
เราเราไม่ต้องมาพ่นแบบขัดสีขัดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้อันเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยอันเดียวสีเขาก็สวยค่ะลูกลูกเขาก็โตสวยค่ะ
อ้าวอาจารย์มาอีกแล้วศัพท์แต่ละอย่างละอย่างนี้ผมงงหมดเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวขัดสี
ครับ
มันยังไงครับอาจารย์ครับ
คือดั้งเดิมจริงๆอ่ะ ก่อนจะเก็บเนี่ย เขาจะต้องพ่นขัดสี เพื่อให้เป็นเป็นสีทอง
ครับ
แต่เผอิญว่าที่ที่ให้เขาใช้เนี่ย เขาไม่ต้องพ่นขัดสี ผมได้คุยกับเขาละ เขาประทับใจคือ ลูกสวยแล้วหนึ่งไม่ค่อยแตก
ครับ
ประการที่การต่อไปก็คือลูกจะเสมอในพวง ในพวงเดียวลูกเสมอ
อืม
แทบจะไม่มีเม็ดหินเลยครับ
ครับ
เม็ดหินคือเม็ดเล็กๆที่มันร่วง
ลูกเล็กๆที่
ครับ ลูกเล็กๆแต่มีเนื้อนะ
มีเนื้อ
ทานได้กินได้
และและเม็ดมันก็เล็กด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับบาง
อ๋อเมื่อกี้ผม
บางบางเม็ดก็แทบจะไม่มีเม็ดเลย
อ๋อเป็นแต่เนื้อแต่ลูกเล็ก
ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าเม็ดหิน
ใช่ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอุปสรรคยังไง ต่อผู้ที่เขามาค้าขายกับเราครับ ทำไมมีเม็ดเม็ดหินเยอะเม็ดหินน้อยเนี่ย
ถ้าถ้ามีเม็ดหินเยอะก็คือเขาก็ไปไม่ได้ค่ะเราเราก็ขายไม่ได้แล้วก็ต้องคัดออก
เขาคัดออกคัดทิ้ง
คัดทิ้ง
ค่ะ
ครับ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะในพวงนึงเนี่ยถ้ามีหลายเบอร์เขาก็ไม่อยากมาเก็บแล้วครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เขาก็มาเก็บแค่แค่มัดจำเสร็จแล้วเขาก็ไปเขาเปลี่ยนสวนอื่นดีกว่าเพราะเก็บแล้วไม่คุ้ม
ลำไยนี่มันมีกี่เบอร์ยังไงครับ
สี่เบอร์ครับหนึ่งสองสามสี่
ครับ
เบอร์ทองอีกต่างหากนะ
เบอร์ทองนี่เป็นยังไงครับ
เบอร์ทองคือลูกใหญ่ใหญ่สุดจัมโบ้
ลูกใหญ่ จัมโบ้
ครับเป็นเบอร์จัมโบ้เลย
อันนี้หมายความว่าตลาดต้องการมากหรือยังไรครับ
ใช่ตลาดต้องการเบอร์ทองเบอร์หนึ่งแค่นั้นนะครับ
เบอร์ทองเบอร์หนึ่ง
ครับ
เบอร์สอง
ครับ
เบอร์สามเบอร์สี่
ครับ ใช่
ก็มีทั้งหมดห้าเบอร์
ใช่
อันนี้เป็นระดับ super special ถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ดีสุดเลย
อ่า
หมายความว่าเกษตรกรถ้ามีมาก
ใช่
ราคาก็ดี
ดี
เอาละครับ พี่พยอม ปีนี้ เรามีเบอร์ทอง ที่เรามาสำรวจนี่เห็นกำลังขึ้นกันเนี่ย
ค่ะ
เบอร์ทองมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ก็ก็เยอะกว่าทุกปีอะค่ะ คือคือมันจะเป็นทองหนึ่งสองนี่จะเยอะเยอะกว่าสามสี่อะค่ะ
อ๋อผมอาจารย์หมายความว่าเบอร์ทองเนี่ย มันก็หมายความว่าอาจารย์จะมองยังไงครับหมายว่าสวนควรจะผลิตเบอร์ทองหรือหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงอาจารย์
ก็จริงๆทุกคนเนี่ยทำต้องการอยากลูกได้ลูกใหญ่มากที่สุดแหละ
ครับ
แต่ผมจะแนะนำชาวสวนบอกว่า เน้นทำลำไยให้ ลูกเสมอในพวงเดียวกัน แต่อย่าให้ต่ำกว่าเบอร์สอง อย่าให้ต่ำกว่าเบอร์สองอยู่ในเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์ทองได้ยิ่งดีแต่สวนเนี้ย
อ๋อ
อาจารย์ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูที่เขาเก็บ
ครับ
ปกติสมัยก่อนเก็บเนี่ย ตะกร้าจะมีสี่ใบครับ
ครับ
ตะกร้าจะวางเรีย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 งสี่ใบ
ตอนหนึ่งต้นนี่นะ
ครับเพื่ออะไรครับเพื่ออันนี้คือเบอร์หนึ่งตะกร้านี้เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
ครับ ครับ
แต่ที่นี่ไปบางต้น ใบเดียวครับ
เอาเฉพาะเบอร์ทองอย่างเดียวเลย
เก็บใบเดียวครับ
อ๋อเหรอ
ใบเดียวแสดงว่าลำไยลูกใหญ่
อ๋อ
เสมอเขาก็สามารถเก็บลงในตะกร้าเดียวโดยที่ไม่ต้องคัดหลายตะกร้า
อ๋อ
ถ้าหลายตะกร้าคนที่เก็บเนี่ยจะเบื่อมาก และผมแอบไปถามอาจารย์
ครับ
ถามว่า เขา happy มากเลยมาสวนนี้เก็บได้เยอะมาก ปกติที่สวนที่ผ่านมาเก็บวันหนึ่งได้สิบห้าตะกร้า ยี่สิบตะกร้า
อ๋อ ครับ
แล้วถามมาที่นี่เก็บได้เท่าไหร่ได้สี่สิบตะกร้าบางทีได้ห้าสิบตะกร้า
เนี่ยผมกำลังมองว่าอาจารย์กำลังพูดตรงนี้ก็หมายความว่าผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยถูกไหมครับ
ครับ
ทำให้ผลผลิตสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
และเป็นไปตามใจที่เราต้องการ
ใช่ครับ
เราสามารถบังคับให้ได้ว่าบังคับตามเวลาที่เราต้องการในการออกสู่ตลาดแล้ว
ครับ
ยังบังคับผลผลิตให้มีน้ำหนัก
ใช่
ได้เบอร์ที่เราต้องการได้อีก
ใช่ครับ
และโดยเฉพาะผู้มาเก็บเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาในการมาคัดแยกเพราะนั่นหมายความว่าแรงงานของเขาใช้ไปหนึ่งวัน
ใช่
เพื่อจะมาเปลี่ยนเป็น สี่ห้า เบอร์ถูกไหมครับ
ครับใช่
แต่อันนี้บางทีมีแค่ สองเบอร์เท่านั้นเอง
สองเบอร์
ง่ายๆเผลอๆเบอร์เดียวด้วย
ง่ายๆเบอร์เบอร์เดียว
อาจารย์ครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าที่เนี่ยผิวมันสวยด้วย
สวย
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แตกต่างไหมครับกับเมื่อก่อนผิวของ ผลลำไย
แตกต่างค่ะ
มันยังไงครับ
คือเราเราคือเราไม่ต้องไปไปไปขัดผิวเขาอีกรอบนึง <laughs> อะไรเงี้ย
เรื่องเรื่องเรื่องนี้สำคัญถูกไหมครับ
คือ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ขัดผิวก็คือว่า
ค่ะผิวก็จะค้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
คำคำอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ก่อนที่เราจะเข้ามาอาจารย์บอกผมว่า ผิวที่ดีของลำไยเนี่ย
ครับ
มันคือผิวสีอะไรยังไงครับ
ผิวสีทองครับ มันต้องเหลืองทอง
ที่ทำ
การที่เขาคนซื้อเนี่ยเขาเก็บไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปอบกำมะถันอบผิวเพื่อกันเน่าการเสียก่อนที่จะส่งออกไป
เอาไปต่างประเทศ
ต่างประเทศครับฉะนั้นลำไยที่ผิวสวยอยู่แล้วเนี่ยกำมะถันก็ไม่จำเป็นต้องใส่มากครับ
ครับ
แต่ถ้าลำไยค่อนข้างผิวคล้ำผิวแดง
ครับ
ก็ต้องใช้ใส่กำมะถันให้มากขึ้น มันก็กลายเป็นว่าสารซัลเฟอร์เยอะในผลลำไย
น้ำลำไย
ใช่ครับ
ก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ใช่ครับ
เบอร์หมายถึงน้ำหนักผิวดีคือความสวยงามที่จะเอาไปขายต่อถูกไหมครับที่อย่างพ่อค้าที่จะไปขายอย่างเมืองนอก
ความสวยงาม ใช่ครับ
ผิวนะครับน้ำหนัก
ครับ
ดีแล้ว
ดี
เบอร์ดีถูกไหมครับรสชาติล่ะครับอ่าพี่พยอม
เออ อ่า
ผมมาถามต่อเรื่องรสชาติดีกว่าเป็นยังไงบ้างคนมาเก็บแล้วเรื่องรสชาติ ของ
รสชาติก็หวานค่ะ <laughs> หวานกรอบค่ะ
ครับ มันกรอบด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับที่นี่อาจารย์บอกน้ำดี ดีมากเลยเฉพาะส่วนนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ผลิตภัณฑ์เมื่อกี้ผมชิมแล้วนะครับนอกจากว่ามันหวานแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่า ผลผลิตที่เก็บเนี่ยทำไมมาเก็บช่วงนี้และอาจารย์บอกว่ามันมีผลผลิตอะไรครับที่แบบว่า ถ้าบางคนเนี่ยถ้าเขาสุกเกินไปแก่เกินไปเนี่ย มันมีปัญหากับเกษตรกรด้วย
ใช่ครับ
มันยังไงครับอาจารย์
คือถ้าเก็บช้าเกินไป เมล็ดเขาจะงอก ลำไยอ่ะพอเกินอายุเขาเมล็ดจะงอก
ครับ
พอเม็ดงอกปุ๊บเนื้อก็จะฟ้าม การทานก็จะไม่อร่อย ฉะนั้นคนที่ซื้อถ้าเขาเห็นว่าเม็ดงอกเขาก็จะไม่ซื้อแล้วครับ
อ๋อ อ่า
รสชาติจะมันจะคนละอย่าง
ครับ
แต่ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันสามารถยืดหยุ่นได้ ยืดหยุ่นได้
อ๋อ
ถ้าคนคนที่ใช้เท่านั้นถึงจะรู้ครับ
สามารถ จะรู้
ครับ
เรียกว่าชะลอการแก่ได้
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ชะลอเขายังไม่มาเก็บแล้วก็ชะลอการแก่ได้ด้วยอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เป็นปัญหาเกษตรกรก็คือว่าเวลาส่งผลผลิตไป
ใช่ ครับ
บางคนไปทานแล้วมันจืด
จืด
มันฟ้าม
ฟ้าม
เนื้อมันไม่มี texture มันไม่มี
มัน เขาเรียกว่ารสชาติมันไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ใช่ลำไย
ครับ ใช่ครับ
ไม่หวานและไม่กรอบ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับมันหมายถึงว่าเกษตรกรนั้นนะครับเมื่อก่อนเนี้ยมันมีความลำบาก
ครับ
ในเรื่องของการดูแล
ครับ
นะครับเรื่องการทำต้นโทรมให้เป็นต้นที่ดีขึ้นมามาถึงตอนที่มันบำรุงรักษาไปหกเดือนกว่าๆหกเดือนยี่สิบวัน
ครับ
นะครับไปหลายวันอาจจะสูงต่ำกว่านั้นก็แล้วแต่
ครับ
ที่สำคัญคือมันมาได้เรื่องของน้ำหนัก
ครับ
เรื่องของเบอร์เพราะน้ำหนักก็คือเบอร์ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
น้ำหนักก็คือเบอร์ที่สำคัญก็คือแหมผิวสวยอีก
ครับ
ผิวสวยได้ตามธรรมชาติเลยผิวสวยตามธรรมชาติไม่พอครับมันหมายความว่าก็ไม่ต้องไปใช้เคมีในการบ่มนะครับในการอบเขาเพื่อในการส่งออกที่สำคัญอีกครับรสชาติ
ใช่ ใช่ ครับ
ยังหวานมีกรอบ
ใช่
ถึงแม้ชะลอการแก่ได้อีก นี่ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์คู่หูนั้นตอบโจทย์อย่างนั้นใช่ไหมครับพี่พยอม
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าเราทำอย่างนี้ จันทบุรีของเราก็จะเป็นแหล่งผลิตลำไยที่สู่ตลาดโลกอย่างแท้จริง
ครับ
เป็นที่ต้องการของ ชาวจีนซึ่งเขานิยมเพราะว่าลำไยมันก็เป็นยาชนิดหนึ่งถูกไหมครับเป็นสมุนไพรที่ชาวจีนนิยมแล้วก็ชื่นชอบ
ครับ
พี่พยอมครับท่านผู้ชมครับพี่พยอมอาจจะตอบน้อยเพราะเนื่องจากพี่พยอมนั้นพูดไม่เก่งแต่ที่สำคัญมายืนยันกับตรงนี้นะครับผมก็จะให้ท้ายเนี่ยครับพี่พยอมครับได้กล่าวนะครับว่าสิ่งที่พี่พยอมเห็นที่อาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ยได้ให้ความรู้มาดูแลสวนเราเนี่ยกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับว่าเรายืนยันนะครับแม้จะพูดไม่เก่งแต่เอามาจากหัวใจอย่างไรเรียนเชิญครับ
ค่ะ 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 ดีค่ะ คู่หูมหัศจรรย์ค่ะ ใช้แล้วดีค่ะ คือเราไม่ต้องต้องใช้หลายตัวค่ะ
อ่า
ก็สองตัวนี้ก็คือจบเลยค่ะ
โอ้โหชัดเจนนะครับ
ค่ะ
สองตัวจบเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ต้องไปเพิ่มอีกตัวนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร
ค่ะ
ก็เตรียมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ค่ะ
รับรองได้ว่าเอาละครับท่านที่เคารพครับเอากันง่ายๆก่อนตอนนี้ผมอยากถามว่า ผลผลิตทั้งหมดตอนนี้ระหว่างที่เห็นขึ้นรถขึ้นรถกันเนี่ยในเรื่องของรายได้เราเป็นยังไงบ้างลองบอกอัตราส่วนให้ผมฟังสักนิดดิ
พอใจไหม
พอพอใจค่ะ
พอใจไหม
พอใจ
มากกว่าปีที่แล้วเยอะไหม
ค่ะ พอใจมากค่ะ
มากเลย
ค่ะ
เอาแค่นี้พอครับเพราะไม่อยากพูดไปพันกว่าต้นนะครับเดี๋ยวได้เงินมาเยอะมาแยะเดี๋ยวกลัวเพื่อนบ้านมายืมนะครับผมอันนี้ก็ถือ <laughs> สำคัญตรงนี้ที่วันนี้นะครับพามาแล้วก็มายืนยันตรงนี้พี่พยอมเองนะครับท่านก็บอกว่ามายืนยันด้วยที่อาจารย์ศักดิ์ณรงค์นั้นท่านก็ให้ความรู้นะครับซึ่งเป็นอเนกอนันต์แก่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในช่วงนี้นะครับแล้วก็ต้องการเพิ่มผลผลิตนี่แหละครับที่คำว่าเพิ่มผลผลิตนะครับและไม่ยุ่งยากที่สำคัญผลิตผลของท่านนั้นนะครับเป็นที่ถูกใจของตลาดโลกตรงที่ว่ามีแหล่งปลูกชัดเจนนะครับการดูแลรักษาด้วยอินทรีย์นั้นชัดเจนอย่างนี้แหละครับคือความยั่งยืนแหมมิตรเกษตรก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์นะครับเป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดี
ที่มาเป็นวิทยากรและก็เจ้าของสวนนะครับพี่พยอมปั้นทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์ทางด้านการเกษตรเพื่อความยั่งยืนกันในวันนี้นะครับมิสเตอร์เกษตรนั้นจะไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอนะครับต่อไปและจะทำให้ทุกท่านนั้นมีความยั่งยืน ลดรายจ่ายต่างๆที่มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านและสำคัญวันนี้เราลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันแน่นอนครับกับความยั่งยืนด้านการเกษตรสวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าพันหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้